สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมาพบกับ channel ไปไหนทำอะไร
ไปไหน อะไร เล่าสิ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เราจะมาทำ
เราจะมาทำ
Water
Water running
Running
นี่ดื่มน้ำนะคะ ต้องการขวดหนึ่งขวดค่ะ ดื่มน้ำค่ะ ดื่มให้หมด
กินน้ำเยอะ ดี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 เดี๋ยวป้าก็จะมาวันนี้หนูต้องทำ
ไหนโชว์สิคะ ว้าว
experiment ใหม่
good job หนัก
เหมือนลูกเสือเลยอ่ะ ไม่ใช่ลูกเสือ ไม่ถึงไหม
แล้วอีกอันวาง
เดี๋ยวแล้วเรามีแก้ว6ใบเราจะใส่น้ำลงไปนะคะ
โอเค โอเค ต่อไป
เราจะเอาสีใส่เข้าไปในน้ำนะคะ เราจะใช้แต่แม่สีสีจะได้ผสมกันได้ แม่สีที่หนึ่งคือสีเหลือง
มีอะไรอีกคะจิว
แล้วน้ำเงิน
อะไรอีกคะ
แล้วก็แดง
โอเค
แดงจังอะ กีมีความผิดพลาดเล็กน้อย เพราะว่า สองแก้วนี้เราต้องเทน้ำออก เราจะมาเริ่มกันเลย
โอเค ไม่ถึงอ่ะ
โอ้เร็วมากเลย เนี่ยดูสีเหลืองนี้มันเร็วมากเลย
หยุดแล้วว้า
เห็นแล้ว กลายเป็นสีเขียวเลย
ว น้ำเงินกับเหลืองกลายเป็น
เขียว
เย้ อันนี้แดงยังไม่มาเลยอ่ะ สู้ๆนะแดง เราใจช่วย
แจน
นี่คือทฤษฎีของสีน้ำเงินไปผสมสีเหลืองได้สีเขียว
สีแดงผสมสีเหลืองได้สีส้มค่ะ
ถ้าชอบกิจกรรมแบบนี้กด Subscribe กับไลค์ให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย